ถ้าวินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจคนหนึ่ง กลับเต็มไปด้วยเลือดน้ำตาและเสียงกรีดร้องในศาล คุณจะกล้าฟังเรื่องราวที่สะเทือนขวัญนี้จนถึงตอนจบหรือไม่ นี่คือเรื่องจริงที่ทั้งอบอุ่นและโหดร้าย เรื่องราวของชายผู้สูญเสียสุนัขตำรวจคู่ใจ ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครลืมได้ แสงไฟในห้องพิจารณาสว่างจ้า แต่บรรยากาศกลับหนักอึ้งจนหายใจติดขัด อดีตตำรวจนั่งนิ่งบนเก้าอี้ไม้แข็งกระด้าง ฝ่ามือเปียกชื้นจนจับแน่นกับสายจูงสุนัข เสียงฝีเท้าของผู้คนก้องสะท้อน ทุกย่างก้าวชัดเจนราวกับกระแทกลงในใจ สุนัขตำรวจนั่งเคียงข้าง ดวงตาใสซื่อจ้องมองนายเก่าโดยไม่กระพริบ กลิ่นไม้เก่าผสมกับเหงื่อและฝุ่นในห้อง ชวนให้เวียนหัวและรู้สึกอึดอัด เสียงกระดาษพลิกดังเบา แต่กลับชวนให้หัวใจสั่นแรงขึ้น ริมฝีปากอดีตตำรวจสั่นระริก เขาก้มลงกอดสุนัขแน่นจนได้ยินเสียงหายใจร้อนผ่าวของมัน อากาศรอบตัวหนาวเย็น แต่ภายในอกกลับร้อนระอุเหมือนไฟลาม ทุกคู่สายตาในห้องหันมามอง ความกดดันถาโถมเหมือนภูเขาโถมทับ สุนัขเลียมือเบา ราวกับปลอบใจในวินาทีที่ความจริงกำลังคืบคลาน เสียงตะโกนจากมุมห้องดังขึ้นทันที ก้องสะท้อนจนหัวใจแทบหลุดออกจากอกเสียงตะโกนนั้นแหลมคม เส้นเสียงสั่นสะท้านจนทุกคนสะดุ้ง อดีตตำรวจเงยหน้าช้า เหงื่อไหลลงขมับจนแสบตา หัวใจเต้นแรงราวกับกลองศึก หูอื้อจนไม่อาจจับถ้อยคำทั้งหมดได้ แต่ทุกถ้อยคำก็เหมือนคมมีด กรีดลึกลงในความทรงจำที่เขาอยากลืม สุนัขตำรวจเห่าเบา เสียงก้องในห้องเงียบกริบตามมา กลิ่นฝุ่นในพรมเก่าๆลอยขึ้น ราวกับเตือนว่าเวลานี้เป็นจริงไม่ใช่ฝันร้าย เขาก้มหน้าลงอีกครั้ง หน้าผากแตะกับขนสุนัขอุ่นร้อน ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ แววตานั้นแทงใจยิ่งกว่าคำพิพากษาใด เสียงเก้าอี้เลื่อนจากด้านหลังดังครืด ทุกคนหันขวับไปตามเสียง อดีตตำรวจขยับไม่ออก ขาของเขาหนักเหมือนถูกโซ่ล่ามไว้กับพื้น ความทรงจำผุดขึ้นเป็นภาพซ้อน เสียงไซเรนกลางคืนเสียงระเบิดเสียงเพื่อนร่วมงานล้มลง เขาเม้มปากแน่น มือสั่นจนแทบปล่อยสายจูงหลุด สุนัขเงยหน้ามอง หางกระดิกเพียงน้อยๆราวกับถามว่านายยังอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ เสียงทุบโต๊ะดังก้องสะท้อน ทั้งห้องสั่นสะเทือนเหมือนโลกกำลังแยกออกเป็นสองเสียง หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ดวงตาทุกคู่พุ่งตรงมาที่เขาและสุนัขเพียงสองชีวิต ความเงียบอันบีบคั้นเข้ามากระแทก จนเสียงหายใจของตนเองดังชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ริมฝีปากของใครบางคนขยับ พูดประโยคที่ทำให้ร่างกายชาไปทั้งตัว ทุกสายตาจับจ้อง ทุกเสียงรอบข้างหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขา และลมหายใจอุ่นของสุนัขคู่ใจที่ยังคงซื่อสัตย์ไม่เปลี่ยนริมฝีปากของชายผู้ยืนอยู่ข้างโต๊ะขยับช้า ถ้อยคำนั้นหนักแน่นราวกับค้อนเหล็กทุบลงกลางอก อดีตตำรวจตัวสั่น สายตาไหววูบเหมือนเปลวไฟกลางพายุ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนคมเข็มจิ้มแทงเข้าไปในประสาท สุนัขหันหน้าเข้ามาใกล้ มันวางหัวบนตักนายเก่าอย่างเงียบงัน ขนสั้นหยาบของมันเสียดสีกับผิวมือ ความอุ่นนั้นตัดกับบรรยากาศเย็นเฉียบของห้อง เขากัดฟันแน่นจนได้ยินเสียงกรามกระทบ ริมฝีปากแห้งผากเหมือนจะขาดเลือด ในดวงตาของเขาภาพวันเก่าๆหวนกลับ เสียงกรีดร้องในสนามรบเม็ดฝนกระแทกลงบนหมวกเหล็ก เสียงสุนัขตัวนี้เห่าลั่นกลางกลิ่นควันและเลือด เขาสะดุ้งเมื่อเสียงกระแทกโต๊ะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่าครั้งไหนๆ บรรยากาศในห้องหนักอึ้งจนเหมือนกำแพงบีบเข้ามาใกล้ ทุกคนจ้องมาที่เขาเหมือนศาลเตี้ยไร้คำปราณี สุนัขเห่าเสียงต่ำ เสียงก้องสะท้อนในอกเหมือนเตือนให้ระวัง อดีตตำรวจสูดลมหายใจแรง กลิ่นอับเก่าผสมกับเหงื่อและความกลัวจนคลื่นไส้ เขาขยับตัวเล็กน้อย แต่เก้าอี้ไม้แข็งกระด้างส่งเสียงเอี๊ยดดังเกินไป ทำให้ทุกคู่ตาหันกลับมาที่เขาอีกครั้ง เขาก้มลงกอดสุนัขแน่น น้ำตาเอ่อคลอแต่ยังไม่ยอมไหล เสียงประกาศจากผู้มีอำนาจในห้องดังขึ้นกระทันหัน ทุกคำคือประโยคที่ไม่อาจหลีกหนี ทุกพยางค์เหมือนตัดลมหายใจให้สั้นลง สุนัขเลียแก้มเขาอย่างอ่อนโยน แต่ในวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนกำลังจะถูกพรากออกจากสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ ความเงียบชั่วขณะตามมา ก่อนที่เสียงฝีเท้าหนักหน่วงจะดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาเงยหน้าขึ้นช้า แสงไฟสะท้อนในดวงตาเปียกชื้น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก บานประตูไม้ด้านหลังห้องถูกผลักเปิด เสียงดังสนั่นก้องสะเทือนจนทุกคนสะดุ้งบานประตูไม้กระแทกกับผนังจนเสียงสะเทือน ทุกสายตาในห้องพุ่งไปยังเงาร่างที่ก้าวเข้ามา รองเท้าหนังสีดำกดลงบนพื้นไม้ เสียงดังก้องแต่ละก้าวเหมือนนับถอยหลังชะตากรรม อดีตตำรวจตัวแข็งทื่อ ฝ่ามือบีบสายจูงแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น สุนัขตำรวจขู่ต่ำ เสียงในลำคอแผ่วแต่กดดันเหมือนฟ้าร้องที่กำลังก่อตัว ร่างนั้นเดินตรงเข้ามา ใบหน้ามืดบังด้วยเงาไฟจากเพดาน ไม่มีใครกล้าขยับหรือเปล่งเสียง อดีตตำรวจได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง ดังรัวแรงจนหูอื้อ ร่างกายชายเย็นราวกับเลือดหยุดไหล ลมหายใจอุ่นของสุนัขยังคงอยู่บนตัก แต่ทุกสัมผัสกลายเป็นหนามที่ทิ่มแทงหัวใจ คนที่ก้าวเข้ามาหยุดยืนตรงหน้า สายตาคมกริบจ้องลึกลงไปในดวงตาของเขา ไม่มีคำพูดใดในตอนแรก มีเพียงความเงียบที่บีบคั้นเหมือนพันธนาการมองไม่เห็น แล้วเสียงก็เปล่งออกมา เสียงทุ้มต่ำหนักแน่นและเย็นเยียบ ทุกประโยคเหมือนประหารซ้ำต่อหน้าสายตาทุกคน ทุกถ้อยคำตอกย้ำบาดแผลเก่าที่ไม่เคยสมาน อดีตตำรวจสั่นสะท้าน ภาพวันเก่าๆไหลกลับเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลซัดกระแทก เสียงเพื่อนร่วมทีมล้มเสียงระเบิดฉีกอากาศ เสียงสุนัขคู่ใจวิ่งฝ่าควันไฟมาหาเขา ตอนนี้ภาพเหล่านั้นทับซ้อนกับความจริงตรงหน้า จนไม่อาจแยกออกว่าตนกำลังอยู่ในอดีตหรือปัจจุบัน เขารู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว เหมือนทุกกำแพงในห้องกำลังบีบเข้ามา อากาศหนาวเย็นจนกระดูกสั่น แต่เหงื่อไหลพรากเหมือนฝนตก เสียงสุนัขเห่าแหลมก้องขึ้นทันที ทุกคนสะดุ้งเงยหน้าขึ้น บรรยากาศในห้องแหลกสลายจากความเงียบ คนตรงหน้าขยับมือช้า เหมือนส่งสัญญาณบางอย่างที่ใครก็ไม่เข้าใจ อดีตตำรวจยิ่งบีบสายจูงแน่น เลือดซึมออกจากฝ่ามือโดยไม่รู้ตัว สุนัขยืดตัวตรง ขนตั้งชันหางแข็งทื่อ เสียงคำรามต่ำดังสั่นไปทั่วห้อง เงาร่างตรงหน้าโน้มตัวลง ดวงตาสบตรงกับเขาในระยะใกล้ ลมหายใจเย็นเฉียบแตะผิวหน้า แล้วเสียงกระซิบดังขึ้น ประโยคสั้นเพียงคำเดียว แต่แรงพอจะทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ประโยคสั้นนั้นลอดออกมาช้า เสียงเย็นเฉียบดังใกล้หู ถึงเวลาแล้ว ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง แม้กระทั่งลมหายใจของผู้คนก็ขาดหาย อดีตตำรวจตัวแข็งชาดั่งหิน ดวงตาสั่นวูบแต่ยังไม่อาจละสายตาจากคนตรงหน้า สุนัขคู่ใจส่งเสียงเห่าแหลมก้อง เสียงสะท้อนกลับไปมาในห้องพิจารณาจนฝาผนังสั่นสะเทือน เสียงนั้นราวกับสัญญาณเตือน ว่าบางสิ่งกำลังมาถึงโดยไม่มีทางหลีกหนี อดีตตำรวจรู้สึกเหมือนพื้นห้องไหว สายตาของผู้คนรอบข้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่มีใครขยับแม้แต่น้อย สายจูงในมือเขาสั่น เหงื่อและเลือดผสมกันจนฝ่ามือชุ่มแฉะ ความทรงจำถาโถมเข้ามา เสียงระเบิดในป่า เสียงเพื่อนตะโกนเรียกชื่อเขา เสียงสุนัขกระโจนปกป้องในค่ำคืนมืดมิด บัดนี้ภาพเหล่านั้นกลายเป็นจริงตรงหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบฉีกอกออกมา ชายตรงหน้าโน้มตัวใกล้ ริมฝีปากขยับอีกครั้ง ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เสียงคำสั่งนั้นก้องชัด เหมือนตรึงทุกเส้นประสาทให้สั่นสะท้าน อดีตตำรวจค่อยๆลุกขึ้น ขาอ่อนแรงจนแทบทรุด สุนัขลุกเคียงข้างพร้อมคำรามต่ำไม่หยุด เก้าอี้ไม้ที่เขานั่งล้มเสียงดังครืน ทุกสายตาในห้องจับจ้อง บรรยากาศหนาหนักราวกับจะบดขยี้ทั้งสองชีวิต ทันใดนั้นฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้น ดังเร่งเร้าจากด้านหลังห้อง เสียงรองเท้ากระแทกพื้นเหมือนคลื่นโหมเข้ามา สุนัขเห่าแหลมอีกครั้ง พุ่งเข้ามายืนบังข้างหน้า แววตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความภักดีไม่หวั่นไหว อดีตตำรวจยกมือกุมหน้าอก แรงเต้นหัวใจรุนแรงจนเจ็บแสบ ลมหายใจติดขัดเหมือนขาดอากาศ คนตรงหน้าส่งสัญญาณมือ ฝีเท้าเหล่านั้นหยุดลงพร้อมกัน บรรยากาศเงียบงันอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงหายใจของสุนัขและเสียงหัวใจเต้นสั่นในอก ประโยคใหม่ดังขึ้นชัดถ้อยคำ วันนี้จะต้องเลือกระหว่างอิสรภาพหรือความผูกพัน คำพูดนั้นแทงทะลุเข้าไปลึกกว่ามีด ทั้งร่างกายชาแข็ง น้ำตาที่กดกลั้นไว้ไหลลงอย่างไม่อาจห้าม สุนัขจ้องหน้าด้วยสายตาที่ไม่รู้เรื่องราว แต่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นต่อผู้เป็นนาย บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบแตกสลาย ทุกวินาทีเหมือนเข็มนาฬิกากำลังลากเข้าสู่หุบเหวเสียงในห้องเงียบสนิท ไม่มีแม้กระทั่งเสียงกระดิกตัวของผู้ชม ทุกคู่สายตาจ้องแน่นิ่งที่อดีตตำรวจเพียงคนเดียว เขายืนนิ่งร่างกายสั่นระริก เหงื่อไหลลงมาตามขมับเหมือนสายฝน มือที่จับสายจูงเริ่มหมดแรงแต่กลับยิ่งกำแน่นขึ้นกว่าเดิม สุนัขตำรวจยืนเคียงข้าง ดวงตาสีเข้มเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่รับรู้ถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา อดีตตำรวจเงยหน้ามองไปที่ชายตรงหน้า เสียงคำพูดเมื่อครู่ยังคงก้องในหู อิสรภาพหรือความผูกพัน เขาสูดลมหายใจลึก อากาศเย็นเฉียบในห้องชวนให้หน้าอกแน่นอึดอัด ภาพอดีตฉายซ้อนเข้ามาอีกครั้ง ภาพสุนัขวิ่งฝ่าควันระเบิดมาหาเขา ภาพที่มันกระโดดปกป้องจากกระสุน ภาพที่มันล้มลงแต่ยังฝืนยืนเพื่อเขา น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง หยดลงบนขนของสุนัขที่ยังยืนสงบนิ่ง มันหันหน้ามามองราวกับกำลังถาม นายจะเลือกฉันไหม เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นและเร่งเร้ามากกว่าเดิม คนหลายคนก้าวเข้ามาใกล้ รอบห้องถูกล้อมด้วยร่างในเครื่องแบบ ทุกคนจ้องเขาเหมือนนักโทษสอนอภิพากษา อดีตตำรวจหายใจติดขัด ลมหายใจขาดห้วงเหมือนจะขาดอากาศ เขาก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว สุนัขขยับตามไปพร้อมคำรามต่ำ เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้องเหมือนประกาศการท้าทาย ชายตรงหน้าโน้มตัวใกล้อีกครั้ง สายตาคมดุจใบมีด ประโยคใหม่ถูกเอ่ยออกมาชัดถ้อยคำ ถ้าเลือกมันเจ้าจะไม่เหลืออะไรอีกต่อไป หัวใจอดีตตำรวจสั่นสะท้าน คำพูดนั้นเหมือนดึงสติทั้งหมดออกไป ปล่อยให้ร่างกายยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า เขาก้มลงมองสุนัข มือสั่นสอดเข้าไปลูบหัวมัน สัมผัสนั้นหนักอึ้งเหมือนครั้งสุดท้ายในชีวิต เสียงฝีเท้าจากด้านหลังใกล้เข้ามา เสียงไม้กระทบพื้นดังเร่งเร้า แรงกดดันบีบเข้ามาจนห้องทั้งห้องเหมือนเล็กลง เหมือนโลกกำลังจะบีบให้เขาเลือกเดี๋ยวนั้น สุนัขเห่าเสียงดังที่สุดตั้งแต่เข้ามาในห้อง เสียงนั้นแทงทะลุความเงียบ ทุกคนสะดุ้งเงยหน้าขึ้น และในวินาทีนั้นเอง เขารู้ว่าเวลาหมดลงแล้วเวลาหมดลงจริงๆ เสียงนาฬิกาดัง ติ๊กเพียงครั้งเดียว แต่กลับยาวนานเหมือนฟ้าผ่าลงกลางห้อง อดีตตำรวจหายใจแรง หน้าอกขยับขึ้นลงรุนแรงจนเสื้อแนบแน่นกับร่าง ดวงตาแดงกับน้ำตาเอ่อจนพร่าเลือน สุนัขยืนบังตรงหน้า หางตั้งชันขนลุกทั่วตัว เสียงคำรามต่ำสะท้อนในอกทุกคนที่อยู่ในห้อง ชายตรงหน้าชี้นิ้ว เสียงคำสั่งดังขึ้นอีกครั้ง เลือกเดี๋ยวนี้ เสียงก้องสะท้อนกระแทกผนัง ทุกคนในห้องสะดุ้ง บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบระเบิด อดีตตำรวจยกมือสั่น มือที่เคยมั่นคงเวลาจับปืน วันนี้กลับไร้เรี่ยวแรงเหมือนของคนสิ้นใจ เขาหันมองรอบห้อง ดวงตาทุกคู่กำลังจับจ้อง ไม่มีใครส่งความเห็นใจ มีเพียงความเย็นชาและความคาดหวังจะเห็นการล้ม สุนัขเงยหน้ามอง ลิ้นมันห้อยเล็กน้อย แววตากลมใสไม่เคยเปลี่ยน มันไม่เข้าใจคำว่า เลือก มันรู้เพียงว่าผู้เป็นนายยังยืนอยู่ตรงนี้ อดีตตำรวจกัดฟันแน่น เสียงดังกรอดจนฟันสั่นสะเทือน เลือดในอกสูบฉีดจนขมับเต้นตุบๆ ความร้อนเผาแล่นขึ้นสู่หัว เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว สุนัขก้าวตามทันที เสียงเห่าดังก้องเหมือนคำประกาศว่าจะไม่มีใครพรากมันไป เสียงฝีเท้าจากด้านหลังดังใกล้ขึ้น ร่างในเครื่องแบบหลายคนเข้ามาล้อมรอบ แขนแข็งแรงเหวี่ยงออกเพื่อกันไม่ให้เขาขยับไปไหน เขาถูกตรึงอยู่ตรงกลาง หัวใจสั่นสะท้านจนแทบหลุดออกจากอก สุนัขกระโจนใส่ร่างที่เข้ามา เสียงปะทะดังก้องเหมือนฟ้าร้องกลางห้องไม้ ทุกอย่างกลายเป็นความโกลาหล เสียงเห่าเสียงตะโกนเสียงรองเท้ากระแทกพื้น กลิ่นเหงื่อกลิ่นฝุ่นและกลิ่นเลือดลอยปนกันในอากาศ อดีตตำรวจตะโกนออกมาเสียงแตกพร่า เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและ อย่าพรากมันไป เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้องพิจารณา ทุกคนหยุดชะงักเพียงเสี้ยววินาที แต่แรงตรึงรอบตัวกลับรัดแน่นยิ่งกว่าโซ่เหล็ก เขาหันไปมองสุนัข แววตาของมันยังคงเหมือนเดิม เต็มไปด้วยความรักความศรัทธาและความภักดีไม่เสื่อมคลาย วินาทีนั้นเอง เขารู้ว่าทางเลือกไม่มีจริง สิ่งเดียวที่รออยู่ข้างหน้าคือการสูญเสีย เงียบงันครอบคลุมห้องพิจารณา ทุกคู่สายตาไม่อาจละจากร่างอดีตตำรวจ ที่ยืนอยู่กลางห้องพร้อมสุนัขคู่ใจในอ้อมแขน เลือดแดงสดหยดตามทาง ราวกับเส้นทางนำไปสู่หายนะที่ไม่มีวันหวนกลับ ชายในมุมห้องยกปืนขึ้น ปลายกระบอกเล็งตรงมายังหัวใจของอดีตตำรวจ แสงไฟจากโคมเก่ากระทบกับโลหะจนวาบวับ เหมือนสายฟ้าที่พร้อมฟาดลงมา อดีตตำรวจไม่หลบไม่กระพริบตา เขาก้าวไปข้างหน้าช้าๆ ดวงตาสีแดงฉ่ำเต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่ลึกลงไปยังมีประกายแห่งความเศร้าและการสูญเสีย ผสมผสานกันจนกลายเป็นแรงผลักดันที่ไม่อาจหยุดยั้ง เสียงส้นรองเท้ากระแทกพื้นไม้ดังก้อง ทุกก้าวคือแรงสะเทือนที่กรีดเข้าไปในหัวใจของทุกคน เหมือนทุกวินาทีถูกยืดออก ช้าหนักและบีบคั้น ชายในมุมห้องกดนิ้วลงบนไกปืน เสียงโลหะคลิกเบาๆดังขึ้น ความตายห่างเพียงเสี้ยวลมหายใจ แต่ในวินาทีนั้นเอง อดีตตำรวจพุ่งตัวไปข้างหน้า รวดเร็วเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกต้อนจนมุม เสียงโซ่ตรวนที่พันธนาการขาดผึงออกมา สะเก็ดเหล็กกระเด็นวาววับกลางอากาศ เสียงปืนดังลั่น กระสุนพุ่งแหวกอากาศ กลิ่นควันปืนคลุ้งราวกับฝันร้าย ทุกคนร้องลั่นหลบเข้ามุมห้อง ร่างอดีตตำรวจส่ายเล็กน้อย เลือดซึมออกมาจากบ่า แต่เขาไม่หยุดไม่ชะงัก มือที่กอดสุนัขไว้ยังคงมั่นคง อีกมือหนึ่งคว้าคอเสื้อของศัตรูเต็มแรง เสียงกระแทกดังสนั่น ทั้งสองร่างล้มกระแทกโต๊ะไม้จนแตกเป็นเสียง เศษไม้ปลิวเกลื่อนพื้น เสียงกรีดร้องของผู้คนรอบข้างดังระงม อดีตตำรวจหอบหายใจแรง เลือดไหลท่วมไหล่และแขน แต่เขายังคงกดร่างชายในมุมห้องไว้กับพื้น สายตาไม่ละไปจากคู่ตรงหน้าแม้เสี้ยววินาที แกพรากทุกอย่างไปจากฉัน เสียงของเขาสั่นสะท้านแหบพร่า เต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด วันนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้แกมีลมหายใจออกไปจากที่นี่ ชายในมุมห้องพยายามดิ้น มือควานหาปืนที่ตกกระเด็นไป แต่ถูกจับกดแน่นด้วยแรงที่เกินคาด สายตาเริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวอย่างแท้จริง เสียงฮือฮาเสียงฝีเท้าวิ่งเสียงร้องสั่งห้ามดังระงม แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ทุกคนมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความสะพรึง เหมือนกำลังเห็นมนุษย์ถูกแปรเปลี่ยนเป็นอสูรร้าย อดีตตำรวจเงยหน้าขึ้น น้ำตาผสมเลือดเปื้อนทั่วใบหน้า เขาตะโกนสุดเสียง เสียงดังก้องสะท้อนเหมือนคำพิพากษาสุดท้ายของโลก นี่คือราคาที่แกต้องชดใช้ เสียงหอบหายใจของอดีตตำรวจดังถี่และหนัก เหมือนลมกรรโชกที่พัดแรงจนแทบทำลายทุกสิ่งรอบตัว เลือดที่เปื้อนอยู่เต็มมือหยดลงเป็นสาย กระเซ็นไปทั่วโต๊ะไม้และเก้าอี้ที่หักพัง ชายที่ถูกกดอยู่แทบไม่เหลือเรี่ยวแรง ร่างกายสั่นกระตุกเป็นช่วงๆ เสียงครางเบาเหมือนสัตว์ใกล้ตาย ดวงตาเบิกกว้างแต่ไร้แววแห่งการต่อสู้ อดีตตำรวจยืดตัวขึ้นเต็มความสูง ใบหน้าเปื้อนเลือดและน้ำตากลายเป็นภาพที่ทั้งน่าสงสารและน่าสะพรึง เขามองไปรอบห้อง สายตาทุกคู่เบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย เงียบงันได้เพียงชั่วอึดใจ ก่อนที่เขาจะตวัดแขนกวาดโต๊ะข้างๆจนพังครืน เสียงไม้แตกกระจายดังสะท้อนราวกับเสียงฟ้าผ่า เศษไม้ปลิวไปโดนผู้คนนั่งอยู่ด้านหลัง เสียงกรีดร้องดังขึ้นระลอกใหม่ เขาก้าวเท้าไปข้างหน้า ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดันเหมือนแผ่นดินไหว เก้าอี้ที่ขวางทางถูกเหวี่ยงกระเด็นราวกับของเล่น ร่างของเจ้าหน้าที่สองนายที่พยายามเข้าห้ามถูกผลักกระแทกผนัง เสียงร้องเจ็บปวดดังตามมา บรรยากาศในห้องแปรเปลี่ยน จากความเงียบงันสู่ความวุ่นวายโกลาหล เสียงรองเท้าวิ่งเสียงประตูถูกกระแทก เสียงร้องไห้สะอื้นของผู้หญิงผสมกับเสียงสวดภาวนาของชายชรา ทุกอย่างหลอมรวมเป็นความโกลาหลอันบิดเบี้ยว อดีตตำรวจหอบหายใจแรง ดวงตาแดงฉ่ำเหมือนกำลังลุกไหม้ เขาเงยหน้ามองเพดานไม้สูง ก่อนตะโกนออกมาด้วยเสียงแตกพร่า ไม่มีใครหยุดฉันได้ ไม่มีอีกแล้ว เสียงนั้นสะท้อนก้องทั่วห้อง เหมือนแรงสั่นสะเทือนจากภูเขาไฟกำลังปะทุ ทุกสายตาต่างรู้ ว่าความบ้าคลั่งนี้กำลังจะพุ่งใส่ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของ มือที่เปื้อนเลือดกำแน่น เส้นเอ็นปูดขึ้นจนแข็งเหมือนหิน เขาก้าวต่อไป เหมือนสัตว์ร้ายที่ถูกปลดโซ่ตรวนออกอย่างสมบูรณ์แสงเช้าส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่างไม้ ละอองฝุ่นลอยอ้อยอิ่งกลางอากาศ ความเงียบปกคลุมห้องที่เต็มไปด้วยซากเก้าอี้แตกหัก และร่องรอยเลือดที่แห้งกรังบนพื้น อดีตตำรวจนั่งคุกเข่าอยู่กลางห้อง อ้อมแขนยังโอบกอดสุนัขคู่ใจแน่นไม่ยอมปล่อย ร่างกายเขาสั่นเทา ดวงตาแดงก่ำไร้ประกาย เหมือนคนที่หลงอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย เสียงก้าวเท้าของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นช้าๆ ทุกคนระวังตัวแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะภาพตรงหน้ามิใช่ศัตรู หากแต่เป็นชายผู้แตกสลายจนไม่เหลือเขาเดิม เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงแดดกระทบใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาและเลือด เสียงพร่าจากริมฝีปากเอ่ยเบา ขอโทษนะเพื่อนของฉัน น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงบนขนสีน้ำตาลของสุนัข ราวกับคำอำลาที่ไม่อาจย้อนกลับ ร่างทั้งสองนิ่งสงบอยู่กลางห้อง ในบรรยากาศที่มีเพียงเสียงนกร้องไกลๆเป็นสักขีพยาน ความเงียบที่เหลือไว้ ไม่ได้เป็นเพียงการสิ้นสุดของความโกรธเกรี้ยว แต่มันคือการสิ้นสุดของชีวิตหนึ่ง ที่ไม่เคยแยกจากความจงรักภักดีของสุนัขคู่ใจเลยแม้เพียงวินาทีเดียว